มาสูงค่ะมาสูงพ่อแม่พี่น้องเขากูก็กูก้นค่ะเนาะเมื่อในมาถึงตัวนับ 47 นะ ตัวนับ 47 ตัวนับ เจ็ดสี่ มีตีป่องเหมือนเหมือนกันค่ะพ่อแม่พี่น้องเขา ตัวสี่เป็นวันพุธตัวเจ็ดเป็นวันเสาร์นะครับ ตัวสี่เป็นจ้างตัวเจ็ดเป็นนักกานะครับเนาะ อ่าพอเฮามาด้วยตีป่องมันในก็ตัวสี่ป่องว่าจ้างใหญ่เหลือเปิ้น เนื้อกำผาในก้อยกะจ้างในกินไว้ไม่เบอตอกใช่แล้วตัวใหญ่เนี่ยมีคนอันว่าจ้างในแมดเออ กินผักเยนังเขียวแล้วตัวใหญ่แกรู้คนเขาก็กินผักเขียวในกาว่านี่ ตัวสี่เป็นจ้างค่ะเนาะ บางว่าจ้างในดีนะแคมนะดีฮักนะ ตัวใหญ่ก็ใหญ่เหลือเปิ้นนะกินก็กินยอดไม่ยอดตอกไว้ กำในตัวเจ็ดเป็นนักกานะครับตัวเจ็ดเป็นนักกาตัวเจ็ดในปังว่างูนักกานะครับเนาะตัวใหญ่หรือเปิ้นหนังเก่านะแต่ยาวหรือเปิ้น เฮามัดด้วยตีป๋องเน มหาปกแต่งก็แต้มไว้เนจำ สาติสลาญานมันตั้งหน้าตั้งหลังอันเจ้าคู่หมอลงเจ้ากลางเสือ เจ้าปอคู่คู่หมอลงเจ้ากลางเสือเขาแต้มไว้ลองตีป่องตัวนับนะเฮามัดด้วยเนมหาปกแต่งก็ดีเนผืนเปผืนจำก็ดีพอเฮามาด้วยตัวนับ 47 เจ็ดสี่ในปังว่าตัวนับหลีเต้ๆค่ะเป็นวันทอกกันค่ะเนาะปตฮูและจันเนจันเนและปตฮูนะครับวันพุธและวันเสาร์วันเสาร์และวันพุธนะครับเนาะเป็นวันทอกกันนะ อ่าสี่ตั้งเจ็ดเจ็ดตั้งสี่ใน ปังว่าวันพุธและวันเสาร์วันเสาร์และวันพุธเจ็ดตั้งสี่สี่ตั้งเจ็ดป้องกันทำเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดปอดป้องทั้งกำหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ป้องกันอะไรตัวสองค่ะปังว่าเป็นตัวเงินตัวคำอยู่นะได้ก็แค่หมดค่ะ ได้ว่าลีค่ะกำในหมาด้วยตีป่องอาทิกเปมันตีป่องมันป่องว่าเฮค่ะตัวนับสี่เจ็ดเจ็ดสี่ในเอาใจเนื้อหมายพงเนื้อหมายจากลาดเตป่องว่าจังหืออาจุงเตปันจังหือพรดีเตมีจังหือเฮาขาเตมาอ่านในปอมีพี่น้องเขาเขาได้ฮู้ได้ยินเฮาอะไรเอากับใจตื้อเป็นพรดีอ่าเฮาแมนตีแมนตั้งมันเฮาถูกตีถูกตั้งมันค่ะเนาะ มาสูงค่าตัวนับสี่เจ็ดเจ็ดสี่ก้นเจ้าตัวนับสี่เจ็ดไหนเป็นก้นอันใกล้เต้ๆเป็นก้นอันมีตั้งคัดเจอและอ่องมันนะครับเนาะเป็นก้นอันมีตั้งคัดเจอเสียและอ่องมันมาหน้าการกูเมียวก็อ่องย้อนตั้งคัดเจอลองเขามีตั้งคัดเจอเกียวจ้าก็เปิดตั้งคัดเจอเสยแห้งเขาแหละเขาเลยอ่องมากูเมียวกูเมียวครับตั้งคัดเจอเขานั่นเฮ็ดให้เขาอ่องมัน เขาเลยคัดเจอก็คือก็เย้าลองตั้งคัดใจเขานั่นเตปันพรดีเขาขึ้นกูเมียวอ่ำหงอ่ำหายนะก็เปว่าคอความเขาอันลาดกะเจ้าในก็เปิ้นเฮ็ดจอมนะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ในลาดสังก็เปิ้นเฮ็ดจอมกะ มี อันเจ้าทอดเจ้าแมดจอยนะครับว่าเนาะ 4774เนี่ยมีอันทอดอันแมดจอยเหมือนดังพุ่งตะโคเมียวทอดเมียวแมดนั่นมาจอยมาแถมในการลาดการจ้าลาดจ้าจึงหือกะเย้าเฮาเปิ้นก้นถ่อมมันป่องแจงแรงเจอเข้าถึงร่อนถึงแกนได้นะครับเนาะลองไผ่ลาดจ้าลองไผ่ซับแรงลองไผ่ปันเฉพาะตะลาลองไผ่อุบไผ่ลาดได้ ถึงยอดฮอดไปแคมเต้ๆค่ะเข้าถึงร่อนถึงแกนถึงม่อนหลีหลีงามงามแก่นเต้ นะเปิ้นห้องแก่นเต้ก็ร่อนนะร่อนนะเนาะ ร่อนนะถึงร่อนถึงม่อนมันพอลัดความในก็แคม ถึงร่อนถึงแกนเปลี่ยนก้นอัน โหเจอเต็มปากนะครับเนาะเป็นก้นอันโหเจอเต็มปากตั้งเยิงอันเต็มปากเต็มเหงนะเป็นก้น ลาเต้เฮ็ดเต้ลาดจึงหือเฮ็ดจึงนั้นอ่า เป็นก้นลาเต้เฮ็ดเต้นะเป็นก้นลาดจึงหือเฮ็ดจึงนั้นครับ เป็นก้นอันคัดใจเกียวจ้านาการต่างงานได้ขึ้นใหญ่เมื่อสูง ไล่เฮ็ดนาการใหญ่การหลงเป็นก้นอันมีอำนาจมีปรมีลองไผ่อุบไผ่ลาดไผ่สติปัญญา นะไผ่สติปัญญาเป็นก้นใกล้ค่ะเป็นก้นใกล้คัดใจหาข่าวเงาหาลองตั้งหาปุนตาเตเฮ็ดช่างนาการอันเจ้าเก่าเฮ็ดนั่นแคมแดบไลหลีแลซับแรงไลป่องแจงแรงเจอป่องแรงกูกูตอนกูตอนเป็นตอนเป็นตอนค่ะเหตุการณ์ทางก็อ่องเหตุการณ์ทางก็ก้นถ่อมมันก็ป่องเจอแรงใจกับจอมก้นเฮ็ดมันก็ป่องเจอแรงใจกับจอมนะครับป่องว่าหน้าหน้าการอ่องค่ะเนาะ อ่า พอเป็นก้นอัน อุบเช้าในก็อุบเต้ค่ะอุบตัดเตได้มังกลาซองจอมแลจังก็อุบนะพออุบนะ พออุบก็อ่านเอาเต้ค่ะนะลัดเต้เฮ็ดเต้ลัดเต้วาเต้เอาเต้ กิบมาก๊อกปกก๊อกก็หันกิบปวิบก็หันชัยปไรก็เอาเต้เนี่ยปเก้าสาวเต็งวัดเต็มเดี๋ยวอันเตแต่งงานจอมกำเดียวอันเตมังกลาช่องจอมกำเดียวนะอันดัดเต้เฮ็ดเต้น่ะเก้าสาวก็เก้าอันเต้กำเดียวเนาะ <coughs> เอ่อเหตุการณ์ทางก็เย้าเอาเจอเสือเฮ็ดเต้ๆว่าว่าคนเจอสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนี่ยนะเป็นก้นอันป้าเจอป้าคอเหตุการณ์งานอันเฮ็ดช่างนั้นเต้ๆว่าว่านะครับยุ่มยำตั้มเจอได้ค่ะเนาะ อ่าป้อลองไผ่การเงินในก็ลีเต้ๆค่ะป้อลองไผ่ตั้งหักในก็หักเต้ๆนะ หักเต้ๆเนื้อเจอในหักเต้ๆค่ะ หักเต้ๆนะเพราะว่าตั้งหักในก็หักเต้ๆนะ อ่ำป้อหมอลัดหวานน้ำพึ่งน้ำอ้อยเนี่ยบ่มีก็ก็กลางหักเต้ค่ะนะ น้ำพึ่งน้ำอ้อยเนี่ยป้อน้ำก็กหักเต้ค่ะมันป้อหมอลัดหวานค่ะนะ ตั้งหวานหวานได้มันป้อหมอลัดป้อหมอเริ่มอ่าก็กลางหักเต้ๆนะตั้งหักก็แคม อ่าตั้งรัดตั้งจ๋านะ สั่งว่าเก้าสาวไหนก็สาวทำแต่ว่า ปีนี้อ่าเหมือนหมักหมักผ้ามีน้ำเนาะเนี่ยเป็นสาวเขาใกล้วันนั้นก็ว่าเฮาหมอรัด เฮาหมอเดิมเขาเขาได้รัดซื่อๆกันน่ะหมักผ้ามีน้ำ น้ำพึ่งอ่าเปิ้นว่าน้ำพึ่งในอ่าน้ำพึ่งในเมียวเปิ้นหวานหวานเจี๊ยมเจี๊ยมแม่ซ้ำหวานแน่นะพอเก้าสาวทำแต่วันนั้นน่ะเนาะสาวเขาได้ว่าอ่าเปียในรัดชื่อก็เองมันบ่หมอเดิมหมอช่องเอ้เนี่ย นะ ก้อยกาป้อลองอุบการงานได้เข้มนะครับนะ อ่าสาวก็แค่หมดครับก็ว่าสาวก็จะได้อุบกันเนาะก็เลยแต่งงานจ้อมเลยมังกลาช่องจ้อมเลยฮักกันเลย กูกูกันค่ะเลยมังกลากูกันอยู่ค่ะนะตั้งฮักก็ดีการเงินก็ดีการงานก็ดีลองไผ่อุบไผ่ลาดก็ดีมีคนเข้ามาโฮมแต่เฮ็ดนาการการนั้นเจ้าเก่าขยแค่ช้างนั้นมีคนมาโฮม โฮมโตโฮมใจนำเต้ๆนะครับมีคนมาโฮมมือโฮมโตโฮมใจนำเต้ๆค่ะในว่าในนาการต่างงานอันเจ้าเก่าเฮ็ดช้างอยู่นั่น เมื่อนามาเตเป็นนาการใหญ่ลงเตอ่องมันเต้ๆค่ะในการป้ายมักมีก็ดีในการวางแผนระยะยาวนะวางแผนข้าวยาวจังได๋ก็ดี บอกว่าเป็นรองดีเต้ๆนะครับเนาะ อ่าตัวนับ 4774นี่เป็นตัวนับดีค่ะเนาะเจ้าอะไรค่ะอ่าเจ้าอะไรค่ะนะเจ้าอะไรกุฏิค่ะเนาะลองไผ่อุบไผ่ลัดลัดเต้เฮ็ดเต้เนาะลัดจังหือก็เป็นยุ่มย้ำเพราะว่าตั้งลัดมันแจงแรงหลีเข้าถึงร่อนถึงแกนนั้นได้นะ อ่าตั้งลัดก็แคมนะเปิ้นก็เฮ็ดจอมก้นถ่อมก็เลยตั้งป่องแจงแรงใจกำเดียวนี่ก็เป็นตัวนับดีค่ะเนาะ 4774 ดีค่ะมาสูงค่ะ